งาน OEM Manufacturer and eBiz Expo 2025 เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา partner ด้านการผลิตสินค้าแบบมืออาชีพ อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรืออยากทำอีคอมเมิร์ซให้ปัง รวบรวมไว้ที่งานนี้ที่เดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานนะคะยังมีโซน Business Matching ด้วยค่ะ และยังมีเวทีสัมมนา in trend จากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และนักธุรกิจชื่อดังมาให้ความรู้ภายในงานด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธ CTT Logistics ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าสองท่านนี้คือใครทำหน้าที่อะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมตินธนัทมั่นคงนะครับ ชื่อเล่นชื่อ AA นะครับ เป็นเซลล์ครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบวิสัญญาเดชะสูงเนินนะคะ เป็นเซลล์ค่ะ
ท่านอยากรู้จังเลยว่าบูธเรามีบริการอะไรบ้าง ให้พี่เอแนะนำได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีครับ บริการของเรานะครับมีหลากหลายเลยนะครับ บริการแรกนะครับเป็นตัวนำเข้าและส่งออกนะครับหรือว่าทุกคนรู้จักในนาม Import Export นะครับส่วนบริการที่2นะครับเป็นบริการ Transport นะครับเป็นรถขนส่งในประเทศนะครับแล้วก็รถขนส่งข้ามประเทศด้วยนะครับส่วนบริการที่3นะครับเป็น free zone นะครับเป็นพื้นที่ปลอดอากรนะครับ
มีคลังให้เช่านะคะ ศาลายาปาร์ค
รวมทั้งบริการ freight forwarder ด้วยนะครับ
อยากให้พี่ๆค่ะ เชิญชวนลูกค้าเข้ามาร่วมงาน eBiz ของเราค่ะ
งานของเรานะครับมีตั้งแต่วันที่ 31 นะครับถึง 2 สิงหาคมนะครับที่ฮ5นะครับศูนย์เศรษฐกิจนะครับมาพบกับทีมงานของ CTT Logistics นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับพร้อมให้บริการนะครับ
รอให้บริการกันอยู่นะคะ
อย่าลืมมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามข่าวสารได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
CTT Logistics ง่ายครบจบที่เดียว